มันได้ไงวะ โอ้โห ก็ต้องมาขับอันนี้เหรอ เดินหน้าไงอ่ะ โอ้ เข้าใจแล้ว เดินหน้าอันนี้นี่เอง RT
2,000 years later.
เราขับตามเข้าไปแล้วกัน ทำไมมันแรงกันจังวะ แรงเหรอ ไป แรงเหรอสัตว์แรงเหรอ ไป ทางไหน ทางนู้น มองยากมาก เล่นที่โคตรยากเลยอ่ะฮึบ หลุดหลุดไอ้เหี้ยหลุดเราด้วย เราก็ด้วย เราก็ด้วยไอ้เหี้ยเอาหมดแล้วไปขึ้นไปขับมาที่อะไรเกาะกลางวะ เออ เราด้วย เราด้วย เราก็ด้วย <laughs> ก็เล่นไม่เป็น หัดเบรกบ้างก็ดีนะ นั่นนั่นแล้วมันถอยหลังไงที่นี่ ถอยหลังไงวะ ถอยหลังไง ชิบหายละ ถอยหลัง อ๋อ อันนี้ โอเค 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 เล่นไม่เป็นจริงๆอ่ะ โคตรโลก นี่ไง ว่าคงต้องต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นแล้วว่ะ มันเริ่มใหม่ไงวะ อ่ะ มาต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นแล้ว ตัวนี้โอเค ได้อยู่ แต่มันก็จะหน่วงๆหน่อย จะกดในตัวกดอะไรวะ X ปะ กด E กด Q ไม่ได้ กดแล้วในตัว R T Z X E กูกดที่อะไรไม่ได้ ตัวเออใช่กูต่อไม่ใช้ในตัวก็ได้วะ เราอยู่ที่5ไม่ต้องห่วง เราไม่ใช่ที่โล ไม่แซงคุยไม่แซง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  ไม่ให้แซง โห เฮ้ย กด shift ก็ไม่ได้ control อ๋อ กด control กด control เพื่อในตัวอ่ะ เออผมรู้ละ กด control เพื่อในตัว ใจเย็นครับตอนรอใจเย็นครับ ทำไมตำรวจมันแรงอย่างวะ เออชนอะไรวะเมื่อกี้นี่ ไม่เห็นไม่รู้ ไปแล้วจ้า รอดหรือยังวะ น่าจะรอดแล้วแหละ แล้วพวกข้างหน้า โอ้โหโคตรไกล นี่แบบภารกิจแรกของเกมกูยังไม่มีปัญญาชนะเลยอ่ะ เรียบร้อย อย่างนั้นก็เข้าเส้นชัยวะ โอ้โหชนคว่ำไปเลยเมื่อกี้ โคตรเฟี้ยวโคตรตึง <coughs> ผมจะเอาคันไหนดีวะ สำหรับผมแล้วต้องคันนี้ครับ 200 SX ใช่ป่ะไม่รู้ใช่แหละ เหมือนดี ไปเลย ข้ามแม่งเลย ขี้เกียจดู ขี้เกียจดูครับผม เรามาเพื่อเล่น เฮ้ย มาแล้ว อุ้ยภาพก็สวยเชี่ย ภาพสวยเวอร์เสียดายมันไม่ลื่นไหลว่ะ แม่งเสียเงินเปล่าเนี่ย แอปแม่งไม่ลื่นไหลเลยไปเราไปขับรถเล่นกันดีกว่าครับทุกคน เราไม่สนใจเนื้อเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ประเด็นคือกูขับถูกเลนไหมเนี่ย โอเคมันไม่ถูกเลน รถเราเป็นไงบ้างวะ อ๋อรถไม่มีวันพังก็ดีอยู่ เบิร์นยาง ภาพก็สวย ทำเพื่ออะไรอ่ะอยากฟังเสียงเครื่องวะ โคตรเท่ปะ ลุยกันเถอะ ไปลุยที่ไหนก็ไม่รู้ ไปขับรถเล่นแถวๆนี้แหละครับทุกคนไม่รู้จะทำอะไร ไปขับเล่นชมบรรยากาศดีกว่าไม่รู้จะทำอะไร ดื่มด่ำบรรยากาศในเกม เดี๋ยวเราดูมุมมองคนที่หนึ่งดิ มองคนที่หนึ่งอ๋อไม่มีหรอไม่มีมุมมองหน้าพวงมาลัยหรอวะโอ้เสียดายว่ะ อุ้ย เสียงโคตรก้อง <coughs> สวยอยู่นะในนี้ก็สวยอยู่ อุ้ยโทษครับโทษโทษโทษ <laughs> แล้วก็ฟูงโอ้ยเชี่ยโคตร โคตรสวยเวลาออกจากอุโมงค์อ่ะ ชมบรรยากาศในเมืองดีกว่านี่ไงชมบรรยากาศในเมืองครับทุกคน <laughs> ชมบรรยากาศในเมือง เห็นในโฆษณาเขาบอกทำไมมันลื่นจังอ่ะทำไมมาเล่นจริงมันไม่เห็นลื่นเหมือนในโฆษณาเลยวะ ทำไมในเมืองมันไม่มีคนหรือว่าเมืองร้างเหรอ ไปทะเลได้ปะอยากไปทะเลวะ <laughs> บรรยากาศริมถนนข้างทางนี่ไงทะเลใช่ปะ ใช่ทะเลป่ะแล้วดูการขับมาดิเฮ้ยใช่จริงด้วยนี่ทะเล มันลงรถได้ก็ถือว่าโคตรดีอะถ้าลงรถได้อะ ดิฟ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  โคตรสุดอะ รถเรามันแรงเกินไปวะ มาขับในทรายเนี่ย ไปเถอะ เราไปหาขับรถเล่นต่อ ดื่มด่ำบรรยากาศในเมืองดีกว่า ทางนี้น่าจะใช่อยู่แหละ มันดีเลยว่ะเล่นยากว่ะทุกคนมันดีเลยอ่ะ เอาแม่งเอาไปให้หมดเลยขับรถแม่งไม่เคยจะขับตรงๆอ่ะ ต้องค่อยๆกดใช่ปะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมว่าสักพักแม่งก็เบื่อแล้วเนี่ย ตึ้ง <laughs> เอ้าค้างไปแล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับค้างไปแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ แอปค้างไปแล้วครับจังหวะนี้ตอนนี้แอปมันก็ได้ทำการค้างไปเรียบร้อยครับ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> ปิดคลิปแบบหน้าด้านๆเลยอะ